ข้าตาทรงท้ายปีเมาปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มานะอีกที ดอกทานตะวันบานแล้ว พาไปเดิงเบิ่งดอกทานตะวันยายแดงเด้อ ข้าแต่ไปมวนอยู่บ้านหลายบ่ได้มานะ มากับมาแบบแวบๆมาเก็บผักเก็บหญ้าแล้วก็ฟ้าวเข้าบ้านสิตะเว้นบ่ทันได้โพกับเมื่อแล้วนะ ดูทานตะวันนะจ๊ะ โอ้ยเบิ่งแมง แมงกับมารบกวนของอัน ดิฉันเหลือเกิน กินใบดอกสอยดอกแว้งเบิด ทานตะวันอันที่บานก็บาน อันที่ กำลังบานก็กำลังบาน แสงของวันใหม่เริ่มต้นกันวันใหม่ ยังมีความหวัง บานเหมือนทานตะวันนะจ๊ะ เว้าจ้อยจ้อย อันนี้คือปลูกมะเขือ ยายแดงปลูกมะเขือไว้ โอ้ยเพิ่นบ่เห็นมะเขือของยายแดงตายจ้อยบ่เห็น เพิ่นมาขูดแปลงผักใส่ นี่ ปลูกผักกาดขาว แปลงผักก็เริ่มขยายมาเรื่อยๆ พี่เขยมาอยู่บ้านแล้วยายแดงก็สบายจ้ะ อันนี้ผักกระแยงยายแดง มันอยู่แดดหลายก็เลยย้ายมาไว้โฮม ให้เม็ดมันหล่นสิได้ เกิดอยู่แถวนี้ละ พาชมสวน พาชมสวนชมทานตะวัน คอนเทนต์รอบตัวจริงๆนะจ๊ะ นี่ กำลังบาน วิวทุ่งนาคือเก่านั่นละ โอ้ย มือนั่นยายแดงเอากระคุมาห้อยไว้นี่ก็ลืมเอาไปไว้ห่ม ตากแดด อันนี้คือบักบวบ บวบหอม แก่แล้วล่ะแล้วเบิ่งทรงเนี่ย หอมแท้ๆพุ่นน่ะ สองหน่วย บวบหอมที่นายายแดง ต้นน้อยก็เป็นดอกน้อย นี่ต้นน้อย โอ้ยเนาะปลูกทานตะวันก็ยังมีแมวแมวรบกวน อันนี้ก็คือดาวเรือง อันที่โรยก็โรยแล้ว อันเกิดใหม่ก็เกิด อันนี้หมูหมูเพาะใหม่ กำลังเกิดคือเป็นเหี่ยวเหี่ยวละเนาะบัดนี้ สิรอดบ่ละเหอ เสียงเรืองรอง ความหวังใหม่ของทานตะวันจ้ะ ท้องฟ้าก็งามงาม เอาสำนีก่อนยายแดงบ่ใส่แว่นตากันเหลียวบ่เห็นอีหยังจักอย่าง